เจ็บนิดเจ็บน้อยเนาะ
เบิ่ง
เอาไปปล่อยไว้
แถวแถวเมืองพ้นเอาไปต้มป่นบอกเนี่ย บอกด้วย
เอาเอาเอาไปก็เอาไปต้ม
แถว เอาไปต้มป่น
เอาไปต้มก้นแล้วนี่
เอาไปต้มป่น
เออได้หลายๆตัวนี่ใส่บักม่วงยังน้อยนี่คักตัวเดียว เอาไว้ก็น่าได้ตัวใหญ่ตัวนี้
มาพบพ้อกับผมอีกแล้วนะครับนกเขาใหญ่สว่างแดนดิน เมื่อนี้มีโอกาสได้หยุดครับเมื่อนี้ ก็เลย สิไปต่อนกครับเสียมพะเนียดถา ทีมงานครับ เพราะว่า ไปหานัดกันไว้แล้วล่ะครับไปหามาแล้ว ก็เลยมาเสียมพะเนียดถา วันนี้สิไปทั้ง ไดบุ ยังตกลงกันบ่ทันได้อยู่สิไปคลองแปดบ่หรือไปคลองเก้าอยู่นี่ รอลุ้นรอติดตามกันเบิ่งครับว่า มื้อนี้สิ ได้ซื้อเลยบ่ หรือสิบ่ได้ นี่ครับให้เบิ่งกันเสียมพะเนียดของผมเนาะครับ วิธีเสียมผมก็ นี่แหละครับ ผมสิบ่ค่อยเอา ไอ้ หาไต้ปานใดครับผมสิเปิดจักหน่อย แต่ทั้งหลังนี่ เอา สีไว้สีจักหน่อยครับทั้งหลังกันไว้ กันกันเห็ด เห็ดด่วนเห็ดร้าย เสร็จแล้วครับ แล้วแล้วนี่ ซ้ำนี่แหละครับผม สวัสดีครับกดเข้าครับ ครับชื่อเลย เจ้า ยูทูบก็เลย ไลค์กับงานเนี่ยครับตัวสนับปีก ที่อยู่หรอกครับ แต่ มานับเบิ่งหางกันนะหนึ่ง สอง สามสี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่เส้นครับนกตัวนี้ หาง ครับ ข้องขี่กระปอม ครับ เนาะ
เนี่ย
มันก็เห็นนี่นะ จับมันสันยักบาทนะนะ
โอ้ เอาน่ะเอา
ใส่เสื้อปลอมมา
พี่จะให้มันไปเดี๋ยว
เอาลงมา
ยกไม่มาหรอก
เออเนี่ย
โอ้ย
เดี๋ยวมันเต้นมันสิเต้นนั่นไปบอกกับมันสิเต้น โอ้ย ว่างไหม ผมมีแต่เดียวอ่ะ
ใส่
โอ
เบิ้งตัวขี้ก้ระป๋อมด้วย เดี๋ยวล่ะเบิ้งครับเอาอยู่นิ่งๆ
ไอ้ยังนิ่งๆเลย
เบิ้งตัวขี้กระป๋อม โอ้ยสำนีลุงใจกับเจียว
โอ้ยนี่แหละเจ็บนิดเจ็บน้อยเนาะ
มึง
เอาไปปล่อยไว้
แถวแถวเมืองพ้นเราไปต้มปนบอกเนี่ย บอกด้วย
เอาเอาเอาไปก็เอาไปต้ม
แถว เอาต้มปน
เอาไปต้มก้นแล้วนี่
เอาไปต้มป่น
เออได้หลายตัวนี่ใส่บักม่วงนิดหน่อยคักตัวเดียว เอาไว้ก็น่าได้ตัวใหญ่ตัวนี้ เอาเอา
โอ้ย
เออเนาะ
คลิปนี้เขามาถึงหัวรอครับ
นกลุงสิทธิ์ครับสงสัยสิพ่อนกปลามันใส่ไปพูดต้นซอยพุ่นครับ
งับไปที่งับไปเดี๋ยวงับไปเลยเดี๋ยว
ไอ้เสียงเหียกมันมันมันดึงนกปลานะคันมันบ่พอมันบ่เห็นนกมันสิบ่ดึงนะนกตัวนี้
โอ้ยบ่บ่ มันเศร้าดึงมันคันมัน
นั่นขันอยู่ใกล้ๆพุ่นครับ กิจกรรมยามว่างครับหาของขี้กระป๋อมตัวท้อ นิ้วก้อยนี่ก็เอาเว้ย เก็บเรียบว่าเถอะ
เฮ้ยเราเนี่ย
เห็นว่านั่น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 
โอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่นี่
นั่นครับอีกตัวหนึง
เอาไปตั้งร่วง
มันคือคนลอยกับตัวเสียงสีเลย คนใหญ่อยู่ใส่อยู่คนจัน
โอ้บ่บ่เห็นตัวครับ
นะ
มันมืดมันมืด เรียบร้อยครับ
เบิ่งดูครับดูฝีมือวะเอากด
ฝีมือว่าบัดนี้
นี่ละอมพ้นอยู่นะ
อันนี้ อันนี้ยังพอรุ่นนี่
เออเดี๋ยวพอปนอยู่ดิ
มา
โอ้ อย่าว่าเป็นสัตว์คุ้มครองเด้อนี่
เอาไปหามาพอได้ปนอยู่ได้พี่น้องเลย
อันนี้หาอยู่หากินเด้อครับนี่คว้างโชว์ซื่อๆดอกครับอันนี้
อืม
การหาอยู่หากินแบบอีสาน
ร้านเป็นร้านเป็นยังไงเนาะ
เออว่ามันเป็นยังไงนี่ครับ
สิ สิปล่อยขึ้นธรรมชาติเลยละ
เออ นี่ครับนกลุงไซกำลังขันอยู่นี่ครับ สาวหาอยู่นกป่าเงียบมิดซีรีบุ้ยหายกวด
เพราะมันเป่าสาบ
เป่าสัก หอยไข่ก็ยังบ่ปัน คันว่าสิว่าผีภาษามันก็ยังมีเสียงนกเสียงหนูนี่มิดจัดครับ
มันเขาเอิ้นเพี้ยอย่างก่อนเพี้ยเพี้ยเพี้ยอย่างก่อน มันก็ตัดไปกินน้ำมันมัน
เนียนอยู่บ่ มันเฟี้ยนเขาตัดกินน้ำมันบ่
อืม
เพี้ยหนังอยู่ไปเยอะ
นกปลา เขาโฮมนก ลุงจิตเลยครับ โอ้ครับนกโอ้เต้นดูอยู่ดิเหรอลุง
มันก็ไปจะเหยียบง่าไหลเหลียว
ว่ามันเต้นดูอยู่นั่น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 
งามันไหลเหลียว งาไหลเหลียว
เข้าไปใกล้ๆได้บ่เนาะ เจ้าของมันย่างไปเบิ่งอยู่นี่ แต่เขาเพิ่นว่าแต่เก่ามันติดว่าซั่น นั่นบินออกแล้วน่ะ อืมนกปลาบินออกแล้วครับฮะ เอา ถึกแล้วครับเพื่อนอ้าตัวไหนเนาะถึกเนาะ แต่ว่าตัว แม่มันบ่บินออกไปพุ่น ว้าสมเพิ่นว่าคันมันคู่แต่เก่ามันคู่จังซี่นี่ มันสิถึกว่าหั่น แม่นอีหลีครับพุ่น เอาเอา เดี๋ยวครับเดี๋ยวเอามาโฮมพี่ละเอา โฮมพี่ละจังเบิ่งกันครับ นี่ละถือมาอยู่ทั้งหลังพี่ครับ พุ่น เอา นั่นแหละครับ
แต่นี้จนกันนี้เดี๋ยวจะไปใส่เดี๋ยวไปใส่
นกคู่แบบนี้ติดแท้ว่าซั่น
มุมนี้ละ
โฮมเด้โฮมหรือไปโฮมรถพุ่นรถ มันมาฮอดรถละ
ที่มันจะมานั่งที่แรกนะตายคนที่ตายก่อนนะดิ
คนสิตายก่อน นกมันบ่ตายหรอก นี่ครับโอ้ สิเลยจัดแล้วครับ โอ้นกลุง จิตจับก้อนหมูแล้วครับ บัก บักคูบ่ถอดบ่ถอยนี่
ไปชาติตัวนี้
เอ๊ะเอ๊ะ โอ้โอ้ อืม อ่ะครับ
มา
มาเบิ่งดูนก เดี๋ยวจะเฝ้าไปลุงเอามาเบิ่งกันนกกินยังไง
เป็นยังไงเนี่ยปีมันออกเหมือนเหรอ
เอา ลกปีกแล้วเรียบร้อย เอา
ปีก ปีกมันออกเหมือนแล้ว
ลกปีกออกแล้วครับ โอ้ เบิ่งลิงเบิ่งลายมัน นกตัวบ่ใหญ่ปานใด โอ้มันจะจ่อยตัวนี้แม่นก
นกมันหาวมันจะจ่อยรถ
ตะเกียบ
ต้องพาพิสูจน์นะ แนวนี้ต้องพาพิสูจน์
ตะเกียบชิดอยู่ครับ
ต้องพาพิสูจน์อีกเทื่อนึง
เออ ตะเกียบชิด สี
แม่บ่เบิ่งอันเนี้ย
นี่ทุกคน
บ่แม่นแล้วมากันนี้แล้ว
อันมันมากัน
อืมเฮ้ย
นี่ครับ โอ้ ได้อีกแล้วครับ นกลุงชิดตัวที่สอง <laughs> หมูเขาประท่านได้อยู่เพิ่นได้สองละ โอ้ยเอาเปรียบหมูโพด ไปเบิ่งคลิปตัวที่สองกันเลยครับเพราะว่ามันอยู่กล้องอีกตัวหนึ่งครับ เอาบังนิ้วเตี้ย โอ้ ครับอีกแล้วครับ เดี๋ยวปิดกล้องตัวนี้ไปกัน
ไก่สิล้มหัวเราปิดนะ
สวยดีเลย
สวยดีปะ
อืมสวยดีอยู่
โอ้สวยลามดีขนาดเอ้ยสวยหัวลามพร้อม
แต่สิลามบ่ลามเนี่ยสมมติมีเสียง
เอ้ยถ้าเบิ่งฟังในคลิปนี่แหละ เอาครับ
ขาเขียวๆ
สวยหัวลามขนาดนี้เลย
นี่เราเขาเอานกตัวนั้นออกไปดึงสิเราไปใช้เหนืองานไว้
เบิ่ง โอ้
เอาวะ
โอ้
ห่าวครับ
บ่มันได้เริ่มถือแล้ว
เอานกนี้เสียนสวอยู่ถึงหัวพร้อมมัน เห็นบ่
โอ้จักเก็กเสียงยังบ่เออเอา
เออ เดี๋ยว ต้องให้ลุงใช้เป็นผู้เบิ่ง
ดูนกตัวอยู่สายไฟตัวเขาไปเฝ้าบนตัวเขาเฝ้าตัวอยู่สายไฟนั่นบ่ได้ว่านกตามกับเบิ่งมาร้องจากตัวนั้นทุสีกันก็ตกเสียงไงก็เลี้ยง มีความซ้ำนี่ตัวจะไปต่อยสายไฟเนี่ย
โอ้มันเขาไปอยู่ตัวไก่
เออ
อืม
อ๋อสุดท้ายตัวที่สองแล้วครับ ของ
อือขอเบ็ดเขามามาบ่นอบ้านข่อยคิดว่าอยู่ดอกเด้อข่อยเอาขึ้นไปนอกปากเขามาผู้
สุดท้ายนี่ครับ ผักกะมาที่ใส่บัดนี้
ปุ่น โอ้ตายตาย
เอาขึ้นไปวางไว้หลังรถซะกัน
ปากเขามาบ่
จังบ่ตื่น
มันบ่ตื่นหรอก มันเศร้าตื่น
ไอ้ครับไปเบิ่งไม้ที่สามกันเลยบัดนี้ ไม้ที่สามนี่ ของ ลุงชิดเนาะครับ เป็นไม้ที่สามเป็นยังไงครับ เป็นล้อรุ่นว่าสิได้เฉลยบ่เป็นล้อรุ่นล้อติดตามมึงน้ำกันครับ น่าเสียดายมากครับ นก หลุดครับ นก คูอ่าง หนึ่งคำนะครับ โอ้น่าเสียดายครับ ตบ ตบพลาดไป ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมคลิปจนจบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิป ใหม่ๆจากช่องนกเขาใหญ่สว่างแดนดินครับ ขอบคุณครับ